มานะทุกคนกินเขาน้ำกันปนมะเขือเนาะนะมะเขือใส่หอยคมหอยจูบบ้านเฮาขน้ดเนานะใส่ใบพะไอตูเนี่ยใบยพะไอตูใบแมงดักนะกินบลทุกคนะนี่ก็ะพักปอสานผิดเนาะกระดาวขมัมมะบกมะหะมะหาขีน้นก เกียบก็ได้กินกระสชีหามากกินกระปุบบนมะเขืออายุอยู่อาจจะทุกคนมองจูบมีแต่ใครนะทัว,ก,วก็มีทุกคนทัวีไ้วได้ครับพยาก็มาเอาเยื่อันเด้ทุกคนเกียบมาเมื่อกี้นะสดๆจากตดมเมื่อใได้ซะทำจิกกิน